อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมงาน Hulkbuster จากค่าย Commicave เช่นเคย สำหรับตัวนี้จะเป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับ พามาดู ข้างกล่องกันก่อนอ่า นี่รอบๆจะมีสกรีนนะครับ กล่องจะเป็นกล่องหนานะ ฝาเปิดจะเป็นแม่เหล็ก ส่วนข้างหลังจะมีบอกรายละเอียดของตัวหุ่นนะครับ ตัวนี้จะมีไดแคสผสม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีไฟ มีข้อต่อ แล้วก็สามารถเล่นกับลายอื่น หนึ่งต่อสิบสอง ได้นะฮะ อ่าสำหรับหน้ากล่องก็จะประมาณนี้ ภายในกล่อง สำหรับตัวนี้ภายในกล่องจะไม่มีอุปกรณ์อื่นนะครับ จะมีแค่ตัว Hulkbuster อย่างเดียวเลย ภายในก็จะมี ช่องสำหรับใส่ตัวหุ่น อ่า จะมีพลาสติก ครอบไว้อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ข้างในจะเป็นโฟม ตัวนี้โฟมหนาเลยนะ กันกระแทกน่าจะดีอยู่ โอเค ภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้ อ่า เก็บไว้ก่อน นี่ประมาณนี้ โอเค มาดูตัวหุ่นกันเลย สำหรับเจ้า Hulkbuster นะ อ่า มาแล้ว ตัวนี้หนักใช้ได้เลยนะ มีวัสดุไดแคสนะครับ นี่สำหรับตัวนี้ อ่ะ ลองหมุนดูก่อน นี่ตัวนี้จะมีไฟรอบตัวเลยนะ นี่ สีเงาวิ้งเลยนะ สะท้อนแสงดีจริง นี่หัวจะเปิดได้ ภายในจะมีตัว Mark สี่สิบสาม มาครึ่งตัวนะ หัว เอ้า หลุดเฉย อ่ะ หลุดมาก็รีวิวหัวซะเลย นี่จะเป็นประมาณนี้ สีทำมาสวยอยู่นะ เสียบเข้าไปเหมือนเดิม โอเค อยู่อยู่ น่าจะไม่พังนะ อ่ะ อันนี้เปิดปิดได้ แล้วก็จะมีเกาะ เกาะตรงหน้าอก มันจะมีปุ่มอยู่ข้างหลังท้ายทอยนะฮะ กดทีเดียวมันจะหลุดประมาณนี้ อ่ะ มีชิ้นหนึ่งไม่หลุด ต้องใช้มือช่วยนะ โอเค จะประมาณนี้ นี่ นี่ ตรงแขนก็เปิดได้นะครับ ตรงแขนมันจะเป็น สนับแขน อ่า เปิดได้ประมาณนี้ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเค นี่ detail รายละเอียดใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ทำ damage มาด้วยนะครับ รอบๆตัวจะเป็นรอยทำ damage มาแล้วนะ คล้ายๆพวก Hot Toys เลย นี่ ตรงนี้จะเป็นชิ้นส่วนเหล็กนะครับ ตรงเกาะไหล่สองชิ้น จะมีตรงขาด้วย ก็ต้องมี จะมีตรงเท้าด้วยนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนของ die-cast นะ เขาให้มาถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับสำหรับตัวนี้ นี่ หนักๆ วิธีเก็บเกาะก็จะประมาณนี้ อ่ะ เอ๊ะ น่าจะต้องปิด ชิ้นข้างในก่อนนะ นี่ เลื่อนมาปิดตรงนี้ก่อน ถึงจะเก็บเกาะได้นะ โอเค ตัวนี้มันค่อนข้างหลุดง่ายนะครับ ต้องระวังนิดนึง นี่ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ อ่า ปิดหัวลง ขยับนิดนึง อ่า ให้มันเข้าที่ โอเค รอแล้ว นี่ จับหมุนตัวกันก่อน เนี่ย ตัวนี้ก็จะมีไฟครับ ไฟจะมีหลายจุดเลยนะ นี่ ทั่วตัวเลย จะมีที่ตาหนึ่งจุด มีที่อกหนึ่งจุด ก็จะมีที่มือ มือจะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ มีซ้ายขวา ก็จะมีตรงเข่า เข่าอีกสอง มีตรงขาด้านในสอง ก็นี่มีด้านหลังด้วย ด้านหลังจะมีหกจุดเลยนะตรงนี้ นี่ หกจุด แล้วก็จะมีตรงขาหลัง ขาหลังอีกสอง และที่สำคัญนะ จะมีตรงฝ่าเท้าด้วยนะครับ ฝ่าเท้านี่ ถ้ายืนอยู่ไม่เห็นนะ ต้องจัดท่าถึงจะเห็น แต่ก็คงไม่มีใครจัดท่าอย่างนั้นหรอกนะ แต่เขาก็ทำมาให้ด้วยนะ ใส่ใจรายละเอียดมากเลย ประมาณนี้ สำหรับจุดขยับนะ จุดขยับก็ขยับ มันจะแข็งๆนิดนึงครับ ผมไม่ค่อยอยากขยับมัน นี่ลองเทียบสเกลความสูงกับโทนี่สตาร์กงานสเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับ ลองเทียบสเกลความสูงกับ Mark เจ็ด งาน Comicave นะครับ ลองเทียบสเกลความสูงกับเจ้า เอ็ม จี หนึ่งต่อร้อย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะครับ เทียบสเกลกับฮักงานบันไดนะครับ ตัวนี้ ลองเทียบสเกลความสูงกับฮักงาน Marvel Select นะครับ ผมว่าตัวนี้งานสมส่วนกันนะ เอามาเล่นด้วยกันได้ ตัวบันไดมันจะเล็กกว่านี้นิดนึง สำหรับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายนะครับที่นักสะสม Hulkbuster ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เมื่อก่อนตัวนี้ราคาหลักหมื่นเลยนะครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึง ห้าพัน และถูกมากๆเลย รีบไปจับจองกันได้เลยนะครับสำหรับงาน Hulkbuster Comicave ตัวนี้ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบและถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ